สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 7 แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ผ่านมานะครับผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมได้ทำ playlist ไว้ให้ดูแล้ว ส่วนเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นยังไงก็เราติดตามชมกันได้เลยครับ เมื่อเนสโกะออกมาช่วยนะครับทันจิโร่จึงให้เนสโกะนั้นช่วยคุ้มครองคาซึมิและผู้หญิงนะครับ ส่วนทันจิโร่ก็ได้ตามอสูรลงไปข้างล่าง เมื่อลงมาข้างล่างก็พบว่าเป็นข้างล่างนั้นเป็นบึงนะครับ ซึ่งมีอากาศเบาบางมาก แล้วก็เจอเสื้อผ้าของหญิงสาวที่อสูรนั้นจับมานะครับ ซึ่งน่าจะถูกกินไปแล้ว จากนั้นก็มีอสูร2ตัวนะครับ พุ่งตรงเข้ามาหาทันจิโร่นะครับ ทันจิโร่จึงเพ่งกระแสจิตและใช้ปราณวารีกระบวนท่าที่ 6 กระแสน้ำวนนะครับ สังหารอสูรทั้งสองได้สำเร็จแล้วก็รีบขึ้นไปข้างบน ตัดภาพมาที่ข้างบนกันบ้างนะครับ ซึ่งเนซึโกะนั้นกำลังสู้อยู่กับอสูรอีกตัวที่เหลืออยู่ แล้วก็พลาดท่าถูกมันทำร้ายเข้าให้นะครับ ขณะที่เนซึโกะนั้นกำลังบาดเจ็บอยู่นั้น อสูรก็กำลังจะโจมตีซ้ำทันใดนั้นเองครับทันจิโร่ก็โผล่ขึ้นมาจากบึงแล้วก็มาช่วยไว้ทันนะครับ แล้วก็พูดว่าห้ามแตะต้องน้องสาวฉันนะครับ แล้วก็ตัดแขนของอสูรทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นทันจิโร่ก็ได้ถามเจ้าอสูรว่าฆ่าคนไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เจ้าอสูรเลยตอบว่าพวกผู้หญิงถ้าโตไปมากกว่านี้นะครับ จะน่าเกลียดจนดูไม่ได้นะครับ พวกมันจึงกินก่อนที่พวกผู้หญิงจะน่าเกลียดนะครับ ทันจิโร่จึงใช้ดาบฟันไปที่ปากของอสูรนะครับ แล้วก็ถามเจ้าอสูรว่ารู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับคิมุสุจิมุซันนะครับ เจ้าอสูรเลยทำหน้าตกใจแล้วก็พูดว่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้ด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวนะครับ เพราะคิบุสุจิมุซันนั้นได้กำชับเอาไว้ครับว่าห้ามเล่าเรื่องของเขาให้ใครฟังเป็นอันขาดนะครับ ถ้าพูดออกมาเมื่อไหร่นะครับ เขาจะรู้ทันทีนะครับ แล้วเจ้าอสูรก็งอกแขนของตัวเองออกมาใหม่นะครับ แล้วก็พุ่งเข้าโจมตีทันจิโร่ ทันจิโร่จึงใช้ดาบมาตัดหัวสังหารอสูรไปนะครับ จากนั้นทันจิโร่ก็มาดูอาการของเนซึโกะนะครับ แต่เนซึโกะนั้นกลับหลับอยู่เพื่อพักฟื้นร่างกายนะครับ ทันจิโร่จึงนำเนซึโกะนั้นใส่กล่องไม้แล้วก็เดินไปถามคาซึมิว่าเป็นอะไรไหมนะครับ คาซึมิเลยบอกว่าเขาเสียคู่มั่นไปทั้งคนจะไม่ให้เป็นอะไรได้ยังไงนะครับ ทันจิโร่เลยปลอบใจแล้วก็บอกว่าต่อให้สูญเสียมากแค่ไหนนะครับ ก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้นะครับ คาซึมิจึงตอบว่าทันจิโร่ว่าจะไปเข้าใจอะไรนะครับ ซึ่งทันจิโร่ก็ยิ้มด้วยความอ่อนโยนแล้วก็เข้าใจคาซึมิอย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็มอบเศษเสื้อผ้าของอสูรที่มีของใช้ของคู่มั่นคาซึมินะอยู่ด้วยให้นะครับ จากนั้นทันจิโร่ก็กล่าวลาคาซึมินะครับ ในเวลานั้นคาซึมิก็เข้าใจแล้วว่าทันจิโร่นะก็พบความสูญเสียเช่นกันนะครับ แล้วก็ขอโทษทันจิโร่ที่พูดจาไม่ดีออกไป แล้วทันจิโร่ก็โบกมือลาครับ เมื่อรุ่งเช้านะครับ อีกาสื่อสารก็บอกให้ทันจิโร่นะไปที่โตเกียวนะครับ เมืองอาซากุสะ ซึ่งมีอสูรหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ เมื่อมาถึงทันจิโร่ก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับแสงสีแล้วก็บ้านเรือนในเมืองใหญ่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นทันจิโร่ก็พาเนซึโกะนะแวะพักทานอูด้งนะครับ ซึ่งเนซึโกะนั้นกำลังหลับอยู่เช่นเคย แต่แล้วทันจิโร่ก็ได้กลิ่นอสูรลอยมานะครับซึ่งกลิ่นเดียวกันกับที่ฆ่าครอบครัวของเขานะครับทันจิโร่จึงทิ้งถ้วยอูด้งแล้วก็รีบวิ่งตามกลิ่นไปนะครับจนมาพบกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุบุสจิมุซันนั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่ทันจิโร่กำลังจะชักดาบออกมานั้นก็พบว่าคิบุสจิมุซันนั้นอยู่กับครอบครัวนะครับมีลูกแล้วก็ภรรยาทำให้ทันจิโร่นั้นแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับว่ามันจะแกล้งใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์นะครับจากนั้นคิบุสจิมุซันก็ใช้เล็บข่วนที่คอของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เดินผ่านมาทำให้เขากลายเป็นอสูรแล้วก็ไล่ฆ่าคนนะครับจากนั้นก็จบตอนนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ซึ่งมีการเปิดเผยหน้าตาของคิบุสจิมุซันนะครับอสูรที่ฆ่าครอบครัวของทันจิโร่ออกมาแล้วนะครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ต้องรอติดตามชมตอนหน้ากันนะครับเดี๋ยวจะรีบทำคลิปแล้วก็ลงให้ดูกันนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ